สวัสดีครับแซมเองนะครับ คลิปนี้แซมจะพามาดูรถที่แซมเตรียมที่จะส่งมอบให้กับ ลูกค้าพี่วันลบนะครับ เดินทางมาไกลจากจันทบุรีเลยนะครับ ลูกค้าซื้อเป็นเงินสดเลยนะครับ คันนี้รถเพิ่งเข้า เมื่อวันก่อนวันรุ่งขึ้นพี่วันลบ มาหาแซมเลยนะครับ ซื้อเงินสดไปเลยนะครับ เตรียมรับรถวันพรุ่งนี้วันสิ้นเดือนพอดีนะครับ นี่คันนี้เลย คันนี้เป็นสี่ประตูออโต้ยกสูงนะครับ เลขไมล์หลักหมื่นนะครับ แซมขาย ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พี่วันลบซื้อก็คือไม่มีบวกแวตใดๆเพิ่มเติมแล้วนะครับผมนี่คันนี้เลยมาดูกันก่อนเงาแวบนะครับ นี่นะครับแซมเช็คในส่วนของระบบไฟด้านหน้าไฟท้ายให้หมดทุกอย่างนะครับ นี่ ไฟหน้าติดนะครับ ไฟเลี้ยวติด ไฟตัดหมอกก็ติดนะครับ นี่นะครับ เงาแวบเลย นะครับ มาดูห้องเครื่องกันดีกว่านะครับผม นี่นะครับห้องเครื่องโอ้โห เงาตาแตกเลยนะครับดำเงาเรียบร้อยนะครับ คานเดิมแน่นอนนะครับ นี่นะครับ เห็นเพจยังอยู่ครบนะครับสติ๊กเกอร์มอก นะครับนี่น็อตเดิมนะครับ นะครับ ยางดำเรียบร้อยนะครับ ดูภายในกัน นี่ครับสปาภายในให้เรียบร้อยนะครับเบาะ มือเปิดนะครับแผงข้างนะครับ นี่นะครับ สะอาดสะอาดนะครับสวยๆนี่นะครับผม ยินดีกับพี่วันลบอีกครั้งหนึ่งนะครับซื้อเงินสดไปเลยราคานี้ไม่มีเก็บแบตใดๆเพิ่มเติมนะครับนี่นะครับเรียบร้อยสวยๆเลยดู liner นี่นะครับโอ้โห เรียบร้อยนะครับ ยินดีกับพี่วันลบจริงๆนะครับได้รถสวยราคาเบาๆไปรถมือเดียวไม่แท้แน่นอนนะครับผม ใครสนใจอยากได้รถสวยๆแบบนี้เนี่ย โทรหาแซมได้นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง ครับแซมอยู่บางพลีสมุทรปราการนะครับสี่แยกคลองขุดนะครับ โทรหาแซมได้เลยครับ ศูนย์ หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง ครับ เบอร์เดียวรู้เรื่องแน่นอนครับสวัสดีครับ